สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider Rider Machine วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Rider Super One กับรถคู่ใจอย่าง V Machine คาเมนไรเดอร์ Machine เป็นรถจักรยานยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นยานพาหนะของเหล่าคาเมนไรเดอร์ เพื่อใช้ร่วมในการต่อสู้ ส่วนใหญ่ของทุกซีรีส์จะมียานพาหนะที่สามารถใช้ในรูปแบบปกติของมนุษย์ และจะเป็นยานพาหนะในรูปแบบของ Rider Machine เมื่อเหล่าไรเดอร์แปลงร่าง Rider Machine ในช่วงยุคโชวะ มีการผลิตโดย Suzuki Harley Davidson เป็นส่วนใหญ่ และบริษัท Honda เริ่มเป็นผู้ผลิตหลักตั้งแต่ซีรีส์ Kamen Rider agito และมีบริษัทอื่นๆผลิตให้บ้างในบางซีรีส์ V Machine สร้างโดยดรเฮนรี่จากองค์กร NASA นะครับ เครื่องยนต์จากพลังงานสะอาด Vision Super One นะครับ พิเศษกว่าใครคือมีรถให้ใช้ถึง สอง คัน V Machine รถทรงทัวริงสามารถเปลี่ยนโหมดเป็น V-Jet ความเร็ว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดท่อขับดัน thruster นะครับ ที่ทำให้สามารถปฏิบัติการในอวกาศได้ Blue Version รถวิบากตะลุยในภูมิประเทศที่ขรุขระความเร็วสูงสุด แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปฏิบัติการนอกอวกาศได้ด้วยเหมือนกันครับ อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับ V Machine มี สอง เวอร์ชันเพราะฉะนั้นรถต้นแบบต้องมี สอง คันแน่นอนครับ มาดูรถต้นแบบของ V Machine นะครับ รถต้นแบบคือ Harley Davidson เอส แอล เอช รุ่นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี วี ทู ระบบ สี่ จังหวะ แรงม้าสูงสุด หกสิบเจ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบายความร้อนโดยอากาศไหลผ่านความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ manual clutch สี่ เกียร์นะครับ ระบบเบรกดิสหน้าหลังนะครับ น้ำหนักรถทั้งคัน สามร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ มาดูรถต้นแบบของ Blue Version นะครับ รถต้นแบบคือ Suzuki ที เอช สองร้อยห้าสิบ อี อาร์ รุ่นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ มีเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยสี่สิบหก ซีซี ระบบสูบเดียวนะครับ สอง จังหวะ แรงม้าสูงสุด สิบหกจุดห้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที ระบายความร้อนโดยอากาศไหลผ่าน ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์แมนนวลคลัตช์ห้าเกียร์นะครับ ระบบเบรกดำหน้าหลังนะครับ น้ำหนักรถทั้งคัน หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัมนะครับ อวกาศมาแล้ว พาหนะอวกาศนะครับ กับ V Machine ของ Kamen Rider Super One ยังไงเรื่องราวของ V Machine ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ V Machine อวกาศมาแล้ว สวัสดีครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช about rider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู